สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวและสายใยกะทู้ออนไลน์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มิวจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเช็คอินคาเฟ่หลากหลายสไตล์ในย่านเมืองกะทู้แอบกระซิบเลยนะคะว่ามีทั้งหมด 3 ร้านด้วยกัน ว่าแล้วก็อย่ารอช้าตามมิวไปเลยค่ะ
ร้านแรกที่มิวอยากแนะนำเลยก็คือ Shuffle Cafe and Bistro คาเฟ่สุดเท่ แนว futuristic ด้วยการตกแต่งที่ไม่เหมือนใคร ร้านรูปแบบทรงแปลกตา ดูล้ำยุคล้ำสมัยมาก ที่นี่มีที่นั่งแยกโซน และมีถึง 2 ชั้นให้ลูกค้าเลือก แถมมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ไว้อวดเพื่อนๆ ในโลกโซเชียลได้อีกด้วย Shuffle Cafe and Bistro ให้บริการอาหารไทยและอาหารนานาชาติฟิวชั่น ที่รังสรรค์เมนูจากเชฟผู้มากประสบการณ์ อีกทั้งยังมีเครื่องดื่มและเค้กมากมายหลากหลายเมนู เริ่มต้นกันด้วยเมนูของคาว อย่าง Grilled Pork Chop ซี่โครงหมูคุณภาพดี มา grill พร้อมกับซอสที่เคี่ยวยาวนานถึง 18 ชั่วโมง ทานกับเครื่องเคียงอย่างมันต้ม ทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น ต่อไปคือ Mushroom and Cream Pasta พาสต้าเส้นแบน เหนียวนุ่ม ผัดกับเห็ด ที่ทางร้านอุดหนุนจากเกษตรกรในพื้นที่ on top ด้วยน้ำมันทรัฟเฟิลเพิ่มความหอม ต้องถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอน และห้ามพลาดกับเมนูพิซซ่า chili chorizo พิซซ่า homemade รสชาติเผ็ดร้อนนิด ๆ ด้วยไส้กรอก chorizo on top ด้วยใบกระเพรากรอบ ใครที่ไม่ชอบพิซซ่าเลี่ยน ๆ ต้องติดใจ ไปต่อกันที่ของหวานอย่างภูเก็ต Pineapple Rum สับปะรดภูเก็ตชิ้นโต หมักกับรัมถึง 3 วัน มา grill จนเกิดความหอม ทานคู่กับไอศครีมวานิลาพรีเมียม ราดด้วยคาราเมลรสขมนิด ๆ และผงถั่วพิสตาชิโอ อร่อยลงตัวแบบสุด ๆ เปิดตัวด้วยเมนูใหม่อย่างบีโกหมอยชีสเค้ก ขนมพื้นเมืองข้าวเหนียวดำน้ำกะทิ มาดัดแปลงให้กลายเป็นชีสเค้ก และเมนูวุ้นข้าวเหนียวมะม่วง เมนูธรรมดาธรรมดา แต่อร่อยด้วยลูกเล่นมากมาย แบ่ง layer ชั้นล่างด้วยข้าวเหนียวนุ่ม หอม มัน ชั้นต่อมาคือวุ้นมะม่วงหวานฉ่ำ และชั้นบนสุดด้วยวุ้นกะทิ หวาน มัน top ด้วยมะม่วงชิ้นโตๆ ฟินสุดๆ และเมนู The Apple Pie น้ำแอปเปิลปั่น ผสมกับไซรัปที่นำไปเคี่ยวกับน้ำผึ้ง อบเชย และจันเทศ ทำให้ได้กลิ่นในหลายมิติ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังทานพายแอปเปิลแสนอร่อย ปิดท้ายที่เครื่องดื่มสุดพิเศษ อย่าง Brunch Honey Dirty ความเย็นของนมปะทะด้วยความร้อนของเอสเปรสโซ่ช็อตแทรกด้วยกลิ่นน้ำผึ้งจางๆ ทำให้รู้สึกหอมหวานเล็กๆ เมื่อทานรวมกัน ถือเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้าน ร้านตั้งอยู่ที่แถวมอภูเก็ต ปากซอยทางขึ้นภูมนตราสปา สามารถจอดรถตรงโรงแรมอาริก้ารีสอร์ทแอนด์สปาได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แอบกระซิบอีกว่าในช่วงเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป เขาเปิดเป็น wine sipping อีกด้วยนะ ใครสนใจแวะเข้ามาได้เลย สำหรับคาเฟ่อีกแห่งที่มิวอยากแนะนำคือ นครินทร์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่มีอาหารฟิวชั่นเลิศรสและบรรยากาศที่คุ้มค่าแก่การเดินทาง ไม่เพียงแต่พื้นที่ที่ตกแต่งด้วยสไตล์ loft industrial ที่ถ่ายรูปได้สวยงามมากเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับการออกไปเที่ยวและรับประทานอาหาร ท่ามกลางการตกแต่งที่สวยงามและไม้ประดับ เมนูเครื่องดื่ม ที่นี่มีตัวเลือกที่อร่อยและสดชื่นมากมาย แต่ที่มิ้วอยากแนะนำเลยคือยูสุ Honey Bomb และ Honey Bomb Milkshake นมปั่นบานอฟฟี่ และรังผึ้งยูสุ คือเมนูต้องลอง และสำหรับอาหารของที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มิ้วขอแนะนำให้คุณลอง สปาเกตตี้ spicy ไข่กุ้ง สปาเกตตี้แสนอร่อย รสชาติเผ็ดนิดๆ ตัดกับความกรุบของไข่กุ้ง อร่อยถูกปากมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อกันที่ขาหมูเยอรมัน บอกเลยว่ารสชาติดี รับประกันหนังกรอบ พร้อมเนื้อนุ่มชุ่มใน ยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มที่ทางร้านเสิร์ฟมาให้ อร่อยเข้ากันมากๆ เมนูถัดไปคือ พิซซ่าฮาวายเอียน พิซซ่ารสชาติกลมกล่อม รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ จากสับปะรด ทำให้การทานพิซซ่าไม่เลี่ยน และเมนูใหม่ อย่างเนื้อคั่วโหระพา เนื้อนุ่มๆ คั่วจนได้ที่ ผสานกับความหอมของใบโหระพา เข้ากันแบบสุดๆ ติดใจใครหลายคนแน่นอนค่ะ ร้านตั้งอยู่เยื้องๆกับทางเข้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต หาง่ายมากๆ เปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม มากันที่ร้านสุดท้าย อย่างบ้านเลงคอฟฟี่ ร้านคาเฟ่ท่ามกลางหุบเขา โอบล้อมด้วยธรรมชาติสวยงาม แบบร้านลับๆ ที่มีเสน่ห์เหลือล้นมิวอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสมากๆเลยล่ะค่ะ แถมราคาอาหารและเครื่องดื่มยังไม่แพงอีกด้วย ชิลแบบสุดๆไปเลยค่ะ อาหารของร้านบ้านเลงคอฟฟี่ ส่วนใหญ่เป็นเมนูง่ายๆ มีทั้งชุดอาหารเช้า แฮมเบอร์เกอร์หมูชีส และอาหารตามสั่ง อย่างข้าวผัดทะเล และกระเพราไก่ ส่วนด้านเครื่องดื่ม แนะนำเลยคือ คาปูชิโน่ ลาเต้ นมหมีโกโก้ น้ำแดงโซดา แอปเปิลโซดา ร้านบ้านเลงคอฟฟี่มาได้ง่ายๆเลย ขับรถเข้ามาในซอยปั๊มเชล สาขากะทู้ จะมีป้ายร้านบอกไว้เรียบร้อย ขับไปตามทางเรื่อยๆ สองข้างทางขนาบด้วยธรรมชาติสวยงาม จนถึงทางแยกเลี้ยวซ้าย ตามป้ายร้านได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่เวลา 6 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่ม และที่สำคัญที่นี่สามารถกางเต็นท์แคมปิ้งได้อีกด้วย ครั้งหน้ามิวจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ